เพื่อนๆชาวแวมไพร์นะมาต่อกัน EP ที่ 95 นะครับ เมื่อทำภารกิจ Origin ตรงนี้เสร็จแล้วก็วาร์ปกลับไปที่กระท่อมแมนกรุ๊ปนะเพื่อนๆวิ่ง quest ต่อกันได้เลยนะเพื่อนๆไปที่ เนี่ยครับ Origin นะครับ เดี๋ยวผมจะรีเลยนะจะได้ไวๆหน่อย ทีนี้เราก็ดูจาก quest นะครับ ค้อนนะชะตากรรมราชาแห่งขุนเขานะครับแล้วก็วาร์ปไปที่ โกโดวานะเพื่อนๆเพื่อที่จะไปหาเบาะแสของราชาแห่งหุบเขาที่หายไปนะครับผม เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีบ้านผู้สร้างไฟสีน้ำเงินด้วยนะเพื่อนๆให้เราคุยกับเขาไปเลยนะครับ ให้เขาคุยกับเขาไปเลย แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาขายของก่อนนะเพื่อนๆขายให้หมดเลยครับ ไม่มีอะไรดีละขาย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 เอาเงินไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปผู้สร้างไฟสีน้ำเงินนะครับไปส่ง quest นะครับ ผู้สร้างไฟสีน้ำเงินจะอยู่ช่วงนี้ครับนี่สีน้ำเงินอันนี้จะเป็นผู้สร้างไฟนะให้คุยกับเขานะครับ แล้วมันก็จะให้ quest เรามาอีกอันหนึ่งนะครับ ให้เราวิ่งไปทำนะครับ แต่เรามาคุยไว้ก่อนนะครับ แต่เราก็จะวิ่งขึ้นไปหาเบาะแสของ ราชาแห่งหุบเขาในเขาโกโดวานะเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ยครับจะเป็นหลักฐานนะครับของ เนี่ยครับตรงเนี้ยของภูเขาโกโดวานะครับ แล้วเราก็จะ อัปเดตเห็นไหมฮะ ดูจาก map ได้นะตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆเทือกเขาโกโดวานะให้วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ warp นะครับเสร็จแล้วแล้วก็ warp ไปที่หนองน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพื่อนๆเพื่อที่เราจะไปส่ง quest นะครับ เพื่อที่เราจะไปส่ง quest ไปกันเลยครับเพื่อนๆ